ฮัลโหล พี่ฝ้าย ทำไมตาหวานอย่างนี้ ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า โอ๊ย ง่วง ง่วง วิญญาณจะออกจากร่างแล้ว ไปเที่ยวดีกว่า พี่ฝ้าย พี่ฝ้าย Faiisleepycat โอ๊ย ไม่สนจริงๆ เหรอ ไปง่วง แมวไปเที่ยวกันไปลูกปะ แมวไปเที่ยวไปลูกปะ เดี๋ยวแมวไปเที่ยวดีกว่า พี่ฝ้ายจะนอนแล้ว ไปเร็ว แมวเปิดจู ไปครับ ลูกเป็ดมันร้องกับกับ ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกแมวมันร้องเหมียวเหมียว อะเมียว เมียว ไปเที่ยวไหม โอ้ย ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ๊ะเอ๋ ไม่ไปจริงเหรอ เออ ไปกับหมากสุกดีกว่า หมากสุกไปเที่ยวกัน หมากสุกไปเที่ยวกัน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เอ เอ โอละเฮ โอละฮือ โยกเยก อะไร เขาจะนอนกัน โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ แมวหน้างอจะออกจากกรง ไปเอเอในเปไปลูกไป ไปเร็ว ไม่คุย